แชทเข้ามาได้เลยนะครับ โทษทีอาจารย์ปิดนิดหน่อย งั้นเดี๋ยวอาจารย์ขอ share screen ก่อนนะครับ ทุกคนเห็นสกรีนอาจารย์ไหมครับ เด็กๆ Hello
เห็นครับอาจารย์
เห็นนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาพูดสรุปในส่วนที่เป็น lab manual นะครับ เนื่องจากว่ามันก็ scope ใน lesion ไปแล้วเนาะนะครับ อันแรกเนาะอาจารย์จะเริ่มจาก exudative epidermitis นะครับ ตรงนี้ก็อาจารย์มีรูปส่วนที่เป็นเดี๋ยวนะอาจารย์ขอใช้เป็นโอเค นะครับ เห็น cursor อาจารย์นะครับ ก็จะเป็นพวกลูกหมูนะครับ อายุประมาณช่วง หลังหย่านมหรือว่าขุดแรกๆนะครับ ก็จะเจอส่วนที่เป็นลักษณะของ greasy นะครับ จะเห็นว่าบริเวณส่วนที่ไม่มีขนทั้งหลายเนี่ย มันมีพวกเมือกเมือกเนาะเป็นพวก exudate ทั้งหลายอยู่ข้างในนะครับ อยู่ปกคลุมอยู่ก็เรียกว่าชื่อเล่นว่าเป็น greasy pig ได้นะครับ พอเราเอามา section มาดูเจออะไรบ้างครับเด็กๆ เจอลักษณะ lesion ที่บริเวณไหนของ skin บ้างครับเด็กๆ ไป discuss กับอาจารย์มาเยอะแล้ว เจอที่ไหนครับ ส่วนใหญ่จะเจอบริเวณส่วนไหนครับของตัว skin ครับ
Epidermis.
เอ่อ epidermis นะครับ ก็จะเป็นก็เลยเรียกเป็น epidermitis เนาะคราวนี้ส่วนด้านบนตรงนี้ก็ผสมรวมหลายอย่างนะครับเขาเลยเรียกว่าเป็น exudate หรือ exudative นะครับ มีอะไรบ้างเจชี่มีอะไรบ้าง
มีนิวโทรฟิล
มี neutrophil มีอะไรอีกไหม
ทีเรียลคัม
อ่าพวก bacterial clump เนาะอย่างที่ลูกศรอ่าที่ดอกจันนะครับ มีอะไรไหมครับ
ไฟบริน
เพื่อนๆคนอื่น อืม มีอะไรอีกไหม มีพวกที่เป็นเซลล์ตายนะครับ ของพวกที่เป็น epithelium epidermis ด้านบนเนาะ พวกนี้ก็ผสมปนเปกัน รวมกับพวกที่เป็น exudate อาจจะเป็นพวกน้ำเลือด พวกอะไรทั้งหลายมากองกันนะครับ เนาะอันนี้ก็จะเป็นรอยโรคหลักๆ ในส่วนที่เป็น exudative epidermitis นะครับ มีคำถามอะไรไหมครับสำสำหรับสไลด์นี้ เด็กๆมีไหม เดี๋ยวอาจารย์ขอกลับไปดูมีใครใครแชทหรือเปล่า ยังไม่มีใครแชทนะครับ มีไหมครับ ไม่มีเดี๋ยวอาจารย์จะได้ผ่านสไลด์นี้ไป หนึ่งสองสามมีไหม ไม่มีเนาะอ่าไม่มีก็ถัดไปนะครับอ๋อจำมันนั้นไปหน่อยเนาะอย่างที่อาจารย์เน้นไปจำชื่อเชื้อไว้หน่อยนะครับเพื่อเอาไปตอบคำถามเนาะว่าเป็นเชื้อ Staphylococcus hyicus อะไรก็ว่าไปนะนะครับ Exudative epidermitis greasy pig Staphylococcus hyicus นะครับนะอันถัดมาก็ Fowlpox นะครับ ตรงนี้ก็เป็น pox เนาะตรงนี้อาจารย์ก็ไปยืมรูปจากเว็บไซต์มาให้ดูนะครับ ลักษณะของ pox ก็มันก็จะเป็นลักษณะเหมือนตะปุ่มตะป่ำเนาะนะครับเขาเรียกเป็นลักษณะของ wart เนาะเป็นหูดนะครับ เกิดขึ้นตามส่วนบริเวณส่วนใหญ่แล้วจะเป็นบริเวณที่ไม่ค่อยมีมีพวกขนเท่าไหร่เนาะบริเวณใบหน้าบริเวณหงอนนะครับ พวกนี้เนาะบางทีก็อาจจะมี scab ก็คือพวกที่เป็นแผลๆได้บ้างเนาะนะครับ ให้เห็นได้นะ คราวนี้ทางทาง histopath เจออะไรบ้างครับเด็กๆ เจออะไรที่เป็น lesion หลักๆบ้างเอ่ย ตัวที่เป็น typical เลยเนาะก็น่าจะเป็น eosinophilic intracytoplasmic inclusion body นะนะครับ อย่างที่เราเห็นในลูกศรตรงนี้เนาะนะครับ ส่วนอื่นๆก็อาจจะมี hyperkeratosis เนาะอาจจะมีส่วนของตัว stratum ทั้งหลายมัน proliferate ขึ้นก็บอกอาจารย์มาแล้วกันนะครับ คราวนี้ในสไลด์นะครับ บางทีบางคนจะเห็นโซนด้านล่างนะครับ ตรงบริเวณที่เป็นจุดจุดรวมกลุ่มม่วงๆพวกนี้ก็คือพวกที่เป็นเซลล์อักเสบที่เข้ามานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก lymphocyte macrophage heterophil อะไรพวกนี้นะครับเข้ามานะครับเนาะเข้ามา response ต่อการติดเชื้อไวรัสตัวนี้นะครับจำชื่อ inclusion ไปหน่อยเนาะก็เป็น Bollinger body นะครับในส่วนของสัตว์ปีกนะครับเนาะโอเคไหมครับ สไลด์นี้ มีคำถามไหมครับ เด็กๆ มีไหมเอ่ยอ่ายังไม่มีนะครับ ถ้ามีถามทีหลังได้นะครับ ถ้าคิดขึ้นมาได้เนาะอาจารย์ไปต่อก่อนนะครับ อันถัดมาก็เป็น Marek disease นะครับ ตรงนี้ทาง gross เราก็จะเห็นส่วนของตุ่มขนเนาะ จะเห็นว่าตัวผิวหนังมันมีพวกตุ่มขนมันนูนขึ้นนะ เป็นเขาเรียกอะไรล่ะ เป็นเหมือนลูกระนาดเลยเนาะ เยอะๆแยะๆไปหมดนะครับ เหมือนน้อยหน่าเลยนะครับ ตรงนี้เวลาเราตัด section มาดูนะครับเนาะตรงนี้อาจารย์ก็ถ่ายรูปมาจากโซนที่เป็น การล้อมรอบนะครับของพวกที่เป็น lymphoblastic พวก anaplastic พวก tumor cell ทั้งหลายที่มาล้อมรอบนะครับ ส่วนของ feather follicle ตรงนี้เนาะอันนี้ก็เป็นขนนะครับ อาจจะมีการ invade ไปตามข้างๆบ้างก็โอเคนะ ส่วนใหญ่จะอยู่ตามรอบขนมากกว่า นะครับ คราวนี้มาดู ในส่วนของตัวเซลล์นะ พวกนี้ก็จะเป็นพวก round cell เนาะเป็นพวก lymphocyte lymphoblast นะครับ ซึ่งพวกนี้ก็ติดเชื้อและกลายเป็น ลักษณะของ tumor cell ไปแล้วเนาะ neoplastic cell ไปแล้วนะครับ ซึ่งบางครั้งก็อาจจะเห็น ลักษณะที่เป็น mitotic figure ได้บ้าง แต่เท่าที่อาจารย์นั่งไล่ๆดูแล้ว mitotic figure ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ เนาะตัวนี้ยังไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่นะครับ โอเคเนาะ นะครับ ก็มีประมาณเท่านี้นะในสไลด์มาเล็กนะครับ มีคำถามไหมครับ มีไหมเอ่ย ยังไม่มีแชทมาเนาะ นะครับ ถ้าไม่มีเราต่อไปเรื่อยๆนะครับ อันถัดมาก็เป็น viral papilloma อันนี้น่าจะมีคำถามเยอะเนาะนะครับ ตัว papilloma เนาะ ถ้าเกิดว่าดูจากรูปจำรูปได้ก็จะเป็นลักษณะที่เป็น cauliflower ใช่ไหมครับ งั้นเวลาเรามาดูทางทางส่วนของ histopath เนาะอันนี้อาจารย์ถ่ายรูปหัวต่ำให้ดูก่อนก็จะเห็นลักษณะของ proliferation นะของพวก พวก stratum ทั้งหลายนะครับ เป็นลักษณะของ cauliflower ให้เห็นเนาะมีการยืดเข้ามีการยื่นออกนะครับ มีมี hyperkeratosis ให้เห็นด้วยนะครับ แล้วก็ในชั้นส่วนที่เป็น stratum ทั้งหลายก็มีการ เพิ่มจำนวนมากขึ้นเนาะ นะครับ ซึ่งในส่วนของในชั้นของ stratum ทั้งหลายเนี่ยนะครับ ก็จะมีลักษณะ ให้เราเห็นได้นะครับ ก็คือหนึ่งก็คือมีลักษณะที่เป็น inclusion body อย่างนี้เนาะ intranuclear inclusion body นะครับเนาะถ้าเทียบกับส่วนที่เป็นนิวเคลียสข้างๆนี้ ยังถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ มีนิวเคลียลัสมี chromatin segment อยู่ข้างในเนาะกระจายกระจาย แต่ว่าตรงนี้มีอะไรนวลๆเนาะ ที่เป็นสีออกม่วงๆอยู่ข้างใน หรือว่าจริงๆก็สีแดงๆนะเขาว่านะแต่จริงๆในสไลด์เรามันออกเป็นสีม่วงๆซะหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็ก็ถือว่าเป็น inclusion body ได้นะครับ คราวนี้ตัวนี้ ลักษณะตัวที่อาจารย์ชี้เนี่ยก็อาจจะเพิ่มลักษณะอีกอย่างหนึ่งได้ก็คือเป็นลักษณะของเขาเรียกว่าเป็น koilocyte เนาะ koilocyte ก็คือตัวนี้สะกดด้วย นี่เนาะ K O I L O C Y T E เนาะ koilocyte นะครับ ก็คือลักษณะของเซลล์พวก stratum ทั้งหลายนี่แหละ เมื่อมันโดน infect ด้วยพวกที่เป็น papilloma virus เนาะ พวกนี้ก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงภายใน structure ใน ในส่วนของตัว ตัวที่เป็นไซโตพลาซึมเนาะไซโตพลาซึมก็จะมี halo area นะครับเนาะมีลักษณะช่องว่างๆเนาะนิวเคลียสบางทีก็จะโตขึ้น บางทีก็อาจจะมี inclusion body ได้เนาะบางทีก็จะเข้มๆอย่างนี้เนาะเข้มๆอย่างนี้นะแล้วก็ลักษณะของนิวเคลียสก็อาจจะหยักๆได้เหมือนกันเนาะแล้วแต่ว่าเราจะเจอลักษณะไหนได้เนาะแต่เด่นๆก็คือส่วนที่เป็นไซโตพลาซึมก็จะออกเป็นลักษณะของ halo area นะครับเนาะเนื่องจากว่ามันติดเชื้อไวรัสแล้วมันไปทำลายออร์แกเนลข้างในส่วนที่เป็นไซโตพลาซึมบ้างเนาะแล้วก็มีผลลามไปที่ส่วนที่เป็นนิวเคลียสได้นะครับ Koilos เนาะ koilocyte koilos ก็มาจากภาษากรีกแปลว่า halo มีช่องว่างเนาะเขาก็เลยเรียกพวกเซลล์พวกนี้ว่าเป็นลักษณะของ koilocyte หรือบางคนก็เรียกว่า koilocyte like like ก็คือคล้ายๆ เนื่องจากว่า koilocyte นี่ส่วนใหญ่ก็จะใช้กับกรณีที่ติดเชื้อพวก human papilloma virus เนาะคราวนี้ถ้าเกิดว่าเป็นในหมาเป็นในสปีชีส์อื่นบางทีเขาก็จะเรียกเป็น like แทนเนาะเป็น koilocyte like ก็ได้ หรือบางคนก็เรียกทับไปเลยว่าเป็น koilocyte ก็ได้นะครับเนาะก็เป็นลักษณะอะไรก็เป็นลักษณะที่เซลล์ที่มีการติดเชื้อแล้วก็อาจจะพร้อมที่จะกลายไปเป็น tumor cell เนาะเป็น precancerous ได้เนาะซึ่งอย่างที่อาจารย์บอกไปในตอนที่อาจารย์บีบเลคเชอร์ว่าพวกนี้เขาก็เอาไว้ใช้ในการ diag เวลาคนที่ติดเชื้อ human papilloma เนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในในผู้หญิงใช่ไหมที่เขาใช้พวกเซลล์ในพวกช่องคลอดทั้งหลายไปดูนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเจอพวกนี้เยอะๆนะครับเขาก็จะมีเปอร์เซ็นต์ของเขาเนาะถ้าเกิดเจอเยอะพวกนี้ก็มีแนวโน้มที่ที่คนคนนั้นอาจจะมีการติดเชื้อ papilloma virus ได้นะครับ โอเคไหมครับ มีคำถามไหมครับเด็กๆ สไลด์นี้ เห็นมีมีคำถามจากไลฟ์
อาจารย์ครับ
อ่าว่าไงครับ
เอ่อผมเห็น
อืม
คำว่า orthokeratotic hyperkeratosis ใน manual ครับมันคืออะไรอะครับ orthokeratotic
อ๋อโอ เค ก็คือลักษณะที่บอกลักษณะของการหนาขึ้นของบริเวณด้านบนครับ ถ้าเกิดว่าเป็น orthokeratotic ก็คือไม่มีนิวเคลียสก็คือเป็น hyperkeratosis แบบธรรมดาเนาะ orthokeratotic นะก็คือไม่มีนิวเคลียสก็คือเป็นส่วนด้านบนที่เป็นลักษณะของอ่าส่วนที่เป็น stratum corneum ที่ไม่มีนิวเคลียสที่หนาขึ้นธรรมดานะครับ แต่มันจะมีอีกชนิดหนึ่งก็คือเป็น parakeratotic hyperkeratosis ก็คือการหนาตัวขึ้นที่มีนิวเคลียสอยู่ข้างบน ตรงส่วนของ stratum corneum โอเคไหมครับ
ก็คือเจอทั้งคู่ใช่ไหมครับ
เออเอออ่าถ้าตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะทั้งคู่ ถ้าเท่าเท่าที่อาจารย์ดูในสไลด์นะครับ ถ้าดูโซนบนๆมันจะมีโซนที่เป็นอ่า parakeratosis ได้ให้เห็นได้เหมือนกัน อืม ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีชนิดใดชนิดหนึ่งนะครับเออ ถ้าเจอทั้งคู่ก็เขียนมาให้อาจารย์ทั้งคู่โอเคไหม อืม
โอเคครับอาจารย์ขอบคุณครับ
ครับผม ครับ มีคำถามไหมครับ เด็กๆ มีไหมครับ เคลียร์เนาะ koilocyte koilocyte like cell นะครับ inclusion body เนาะ อะไรประมาณนี้เนาะใน papilloma virus นะครับ ส่วนอื่นๆจริงๆก็มีรอยโรคเพิ่มเนาะอย่างเช่นถ้าเราสังเกตดูมันจะมีพวก ส่วนของ granule ใช่ไหม เห็นเนาะนะครับตรงนี้ก็ถือว่ามีลักษณะบางทีเขาจะเรียกเป็น hypergranulosis ได้เหมือนกันเนาะเนื่องจากว่ามันมีการเพิ่มจำนวนของเซลล์พวก granulosum มากขึ้นจากการติดเชื้อ ถ้าเกิดเห็นอย่างนี้มาก็เขียนมาได้นะ อาจารย์ก็จะให้คะแนนเพิ่มให้แต่ไม่เขียนมาก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นเป็นรอยโรคที่ไม่เฉพาะเจาะจงซะทีเดียวเนาะเพราะว่ามันสามารถเกิดได้ จากหลายสาเหตุจากหลาย factor เนาะส่วน papilloma ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดสภาพ ไอ้ส่วนของ granule มันเยอะขึ้นเนาะเซลล์ที่สร้าง granule นี่มันเยอะขึ้นอย่างนี้นะครับ โอเคไหมครับเด็กๆ อ่าถ้าไม่มีอะไรต่อไปเนาะ ต่อไปก็เป็น Malassezia ตรงนี้ไม่มีสไลด์ histopath ให้ดูนะครับแต่อาจารย์อยากเอามาให้เราดูว่า ลักษณะรอยโรคเพราะว่าเราจะได้เจอในคลินิกบ่อยๆนะครับรอยโรคหลักๆก็อย่างที่อาจารย์บอกที่หูที่ข้อพับเนาะ แล้วก็ที่ระหว่างอุ้งเท้าพวกนี้มันก็จะเจอบริเวณแรกๆก็จะแดงๆนะ แดงๆแล้วก็อาจจะมีส่วนของสเกลเนาะมีการลอกหลุดของผิวหนังออกไปหรือว่า ถ้าเกิดว่าเป็นบริเวณที่มันอับชื้นพับๆอย่างเช่นใบหูพวกนี้ก็จะชื้นๆเหม็นๆเนาะมีลักษณะ exudate ขังอยู่ข้างในนะครับ เนาะ คราวนี้ตรงนี้ เราก็ใช้ การวินิจฉัยง่ายๆอย่างที่อาจารย์บอกไปว่าใช้เทป strip impression ก็คือใช้สกอตเทปเรานี่แหละ นะครับจากนั้นก็หยดสีย้อมลงไปนะครับแล้วก็ไปแปะสไลด์ แล้วลองไปดูซิว่า ในสไลด์เราเจออะไรบ้างซึ่งก็จะเจอลักษณะที่ เป็นพวก Malassezia เนาะนะครับพวกนี้ก็จะเป็นคล้ายๆ กับ pin โบลิ่งอ้วนๆหน่อยเนาะพวกนี้ก็จะได้ จะเห็นได้ในในส่วนของ cytology นะครับซึ่งถ้าเห็นตรงนี้ก็ treat ส่วนของ Malassezia ไปได้เลยนะครับส่วนใหญ่ Malassezia ตัวมันเองนะครับ อาจจะ ถ้าเป็นปกติเนาะไอ้ไอ้ส่วนของผิวหนังเราไม่ไม่ไม่มีความผิดปกติอะไรพวกนี้ก็ไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่ามี factor อื่นๆอย่างเช่นอย่างที่อาจารย์บอกไปมีมีส่วนของภูมิแพ้ผิวหนังเนาะส่วนของ ผิวหนังที่มีการเปลี่ยนแปลงจากพวกพวกฮอร์โมนหรือว่ามี immune suppressive ทั้งหลายเนี่ยพวกนี้ถ้าเกิดว่ามีขึ้นมามันก็จะซ้ำเติมนะครับส่วนของรอยโรคที่ skin ให้มันย่ำแย่ลงไปนะนะครับอันนี้ไม่มีสไลด์ให้ดูเนาะมีแค่ cyto กับ gross ให้ดูนะครับโอเคไหมครับเด็กๆตรงนี้ Malassezia นะครับถัดมาคริปโตตรงนี้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับตรงนี้ก็ทาง gross อันนี้ก็ค่อนข้างรุนแรงหน่อยเนาะตรงนี้ก็จะเห็นว่ามีก้อนลักษณะเหมือน granuloma เลยเนาะแล้วก็มีแผลแตกบริเวณผิวนะครับบริเวณกว้างตรงนี้ก็ค่อนข้างจะอุดบริเวณส่วนของของจมูกทางด้านซ้ายแล้วล่ะเนาะตรงนี้นะครับต่อไปถ้าเราไม่รักษามันก็จะลามไปที่บริเวณตาได้นะครับตรงนี้นะครับเวลาเราดู section เนาะอย่างที่เราดูก็จะมีสองฟอร์มนะครับเป็นแบบ free form เนาะที่ลอยอยู่ในพวกทิชชูนะครับหรือว่าอยู่ใน macrophage เป็น phagocytic form ก็ได้นะครับซึ่งในส่วนของตัวคริปโตเนาะก็อย่างที่เราคุยกันในเลคเชอร์ว่าก็จะเป็นลักษณะที่เป็นส่วนที่เป็น narrow base นะครับ budding อยู่นะครับเนาะตรงนี้ก็จะเป็นมุมแคบๆของระหว่างส่วนของการ budding ของมันนะนะครับตรงนี้ในสไลด์ก็ดูประมาณนี้ก็พอนะครับส่วนอื่นๆที่อาจารย์เคยบอกตอนบีบไปว่ามีส่วนของ ulcer มีอะไรตรงนั้นก็เป็นรอยโรคเสริมเนาะถ้าถ้าเขียนมาก็ได้ไม่เขียนมาก็ไม่เป็นไรนะครับโอเคไหมครับเด็กๆถ้าโอเคก็ไปต่อเนาะอ้าวจำชื่อเชื้อไปหน่อยเนาะ Cryptococcus neoformans นะครับจะได้เจอมันบ่อยๆนะเอ๊ะเหมือนจะมีอันนั้นอ้าวมีแชทมานะครับมีแชทอะไรมาอ่ามีเพื่อนถามว่าตัวตัวด้าน papilloma ใช่ไหมครับสุพิชาใช่ไหมมันต่างจาก
ใช่ค่ะ
squamous cell carcinoma ยังไงก็คือถ้าเกิดว่าเป็น squamous cell carcinoma นะครับพวกนี้ถ้าเราจำได้มันจะมีการเรียงตัวเป็นลักษณะที่เป็น cluster หรือเป็น island กระจุกใช่ไหมตัวของพวก tumor cell นะครับแต่ตัว papilloma ส่วนใหญ่มันจะเป็นการ proliferate เนาะมีการยื่นเข้ายื่นออกของพวกที่เป็น epithelium มากกว่านะครับ epidermis มากกว่านะครับ squamous cell เนี่ยนอกจากเป็น cluster island ของพวก tumor cell แล้วเนาะถ้าเกิดว่าเราจำได้ typical lesion ก็คืออาจจะมี keratin keratin pearl อยู่ตรงกลางด้วยนะครับเนาะลักษณะ lesion จะค่อนข้างต่างกันเนาะในการเรียงตัวนะครับโอเคไหมโสพิชา
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ส่วนใหญ่ squamous cell carcinoma อย่างหนึ่งก็คือถ้าเราดูลักษณะของ cluster หรือว่าตัวที่เป็น island ของพวก tumor cell ส่วนใหญ่มันจะมีการ invade เข้ามาในชั้นของ dermis หรือมาข้างล่างมากๆมากกว่าที่จะเป็น papilloma เนาะ papilloma ส่วนใหญ่มันจะเป็นจาก ตัวที่เป็น epidermis เนี่ยยื่นเข้ายื่นออก ซะมากกว่านะครับเป็นหูดเนาะ นะครับแต่ถ้าดู ดูจากลักษณะของ gross ตรงนี้ จริงๆถ้าดูคร่าวๆเนาะถ้าเป็น papilloma virus ก็จะเป็นตะปุ่มตะป่ำเป็น cauliflower จะเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ถ้าเกิดเป็น squamous cell carcinoma เนี่ย ส่วนใหญ่นะเท่าที่อาจารย์เห็นเนาะบริเวณปากนี้ส่วนใหญ่มันจะออกเป็นก้อนเกลี้ยงๆกลมๆนอกจากว่ามันมีการแตกมีอะไรที่เฉยเราจะเห็นพวกเลือดพวกอะไรผสมกันนั่นเองนะครับอาจจะไม่ออกมาเป็น cauliflower เหมือนใน papilloma นะ โอเคไหมจ๊ะ โสพิชา
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับ อ้าวคริปโตเรียบร้อยเนาะ ถัดมานะครับก็เป็นพวก mange นะครับสองตัวนะ อันแรกก็เป็น sarcoptic mange ก่อนนะครับเป็น itch mite เป็น mange ที่คันๆเนาะพวกนี้ก็อย่างที่เราเห็นพวก mite ทั้งหลายมันขุดใช่ไหมมันขุดส่วนที่เป็น epidermis อยู่เนาะพวกนี้ก็จะทำให้เกิด irritation ค่อนข้างมากนะครับ เรามาดูทาง gross ก็จะเห็นว่าส่วนที่เป็นผิวหนังบริเวณที่มันเกิด เกิดส่วนที่เป็น sarcoptic mange มัน infestation อยู่เนี่ย มันจะหนาขึ้นนะครับมันหนาขึ้นเนาะแล้วก็อาจจะมีพวก exudate คุมอยู่นะครับ เนาะพวกนี้อันนี้อันนี้ในในในส่วนของหมูเนาะนะครับ คราวนี้เรามาดูใน histopath นะครับอย่างที่อาจารย์บอกไปว่าก็จะมีส่วนที่เป็น hyperkeratosis นะครับส่วนที่เป็นเป็นสายสีชมพูผิวๆพวกนี้เนาะทับทับถมกันเป็นชั้นๆถ้าเราดูจากหัวต่ำนะครับ แล้วก็จะเจอพวกที่เป็น เป็น sarcoptic mange เนาะพวกนี้กำลังขุด ส่วนที่เป็น epidermis เข้าไปข้างในอยู่ นะครับ บางคน ก็พยายามจะหาไข่เนาะ นะครับถ้าเจอก็ไม่ถ้าเจอก็ ก็ก็โอเคเนาะโชคดีไปนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วไม่เป็นไรตรงนี้เราดูแค่ว่า เราเห็นลักษณะของ organism บางอย่างเนาะซึ่งกำลังทำอะไรกับ epidermis ก็พอนะครับมันก็จะบ่งถึงลักษณะกลไกใช่ไหม ของพวก sarcoptic พวกนี้ที่มันขุดมัน irritate ส่วนที่เป็น epidermis อยู่ก็จะทำให้เกิดลักษณะของ hyperkeratosis เกิดการคันตามมานะครับ โอเคเนาะอันนี้อาจารย์ก็เอารูปนะครับที่อันนี้ได้รับจากอาจารย์สว่างมาเนาะก็จะเป็นรูปของ sarcoptic ที่ยังมีชีวิตอยู่เนาะเขาหยดพวก oil นะครับ ดูลักษณะของตัวที่เขาขูดมานะครับซึ่งส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าในคลินิกเนาะ พวกนี้ถ้าเกิดว่าเราจะวินิจฉัยพวกนี้อาจจะต้องขูดเอาเอาส่วนที่เป็น เป็นอะไรล่ะเป็นส่วนของใบมีดนะใบมีดผ่าตัดอะไรทั้งหลายก็ตามเนี่ยขูดลงไปจน เลือดซิบๆหน่อยนะมันก็จะได้อาจจะได้ตัวส่วนของ Sarcoptic mange นี้ขึ้นมาให้เราเห็นได้นะครับ เนาะ โอเคไหมครับสไลด์นี้ เนาะ ก็ไม่มีอะไรนะครับ Sarcoptic scabiei นะ สุดท้ายก็เป็น Demodicosis หรือ Demodectic mange นะครับพวกนี้ก็เป็นเลื้อนหรือไรขุมขนนะครับ พวกนี้ลักษณะ ส่วนของ gross นะครับส่วนใหญ่ก็ อาจจะไม่หนาตัวเท่ากับ ส่วนของ sarcoptic ให้เห็นชัดๆเนาะแต่ส่วนใหญ่เท่าที่เห็นก็จะเป็นลักษณะของขนร่วงๆนะครับ แล้วก็ มีลักษณะของตัวเขาเรียกเป็น crust เป็นส่วนที่เป็นสเกลเนาะลอกหลุดอยู่ตามผนังส่วนของผิวหนังที่ร่วงๆพวกนี้เนาะพวกขนร่วงๆบริเวณผิวหนังที่มันล้นๆไป พวกนี้ให้เห็นได้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นตัวนี้เนาะตัวนี้ก็ค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันนะเนื่องจากว่ามันเริ่มกระจายไปตามใบหน้าใบหูแล้วก็ตามลำตัวแล้วนะครับ เนาะ พวกนี้พอเราตัด section มาดูนะครับ เนาะก็จะเห็นลักษณะของ organism ที่เป็นทรง cigar shape นะครับ อยู่ภายในส่วนของรูขุมขนเนาะมันเป็นเลื้อนหรือไรขุมขนก็จะชอบอยู่บริเวณตรงนี้ นะครับก็จะทำให้บางทีก็เกิดลักษณะของรูขุมขนอักเสบนะครับซึ่งในส่วนของการอักเสบ ส่วนของเซลล์ที่เข้ามาก็จะเป็นพวกที่เป็น mononuclear cell เป็นพวก lymphocyte macrophage เข้ามานะครับซึ่งเผอิญว่าไอ้ส่วนที่อาจารย์ถ่ายมาเจอตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่มันมีส่วนที่เป็น organism ที่มันหลุดออกมาด้วยเนาะก็จะเห็นโซน ส่วนของ cigar shape Demodectic mange เนี่ยมัน มันอยู่ในส่วนของทิชชูด้วยเหมือนกันเนาะแต่ส่วนใหญ่ ไอ้ส่วนที่เป็น habitat ของมันจะเป็นที่ขุมขนมากกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของตัว Demodectic mange ที่ยังไม่ตายเนาะอันนี้ก็ ถ่ายมาให้ดูนะครับว่าตัวเต็มๆมันเป็นยังไงนะครับ ก็มีเท่าไหร่แปดขาเนาะเป็นทรง cigar shape นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็น histopath บางทีก็จะเห็นขาไม่ชัดแต่รู้สึก มีมีเพื่อนเราถ่ายมาเจอลักษณะที่เป็นขาโผล่มาให้เห็น เกือบทั้งหมดอยู่เหมือนกันเนาะที่ที่อยู่ใน ในกลุ่มแชทอยู่นะครับถ้าใครไปดูก็ ก็จะเห็นได้เนาะพวกนั้นนะครับ โอเคไหมครับเด็กๆ อันนี้ก็เป็นลักษณะรอยโรคหลักๆนะครับ ในส่วนของ lab เนาะนะครับ มีคำถามอะไรไหมครับ เด็กๆ มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมในส่วนของตัวข้อสอบนะครับ ข้อสอบนะ ในส่วนของเลคเชอร์นะครับ ตรงนี้อาจารย์ยังไม่ได้รับส่วนของรายละเอียดจากอาจารย์วิจิตรมาเนาะว่าจะกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แต่เมื่อปีที่แล้วนะครับ อาจารย์จะออกเป็นลักษณะของ choice นะครับหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็มีส่วนของจับถูกผิดโทษทีมีถูกผิดอีกหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็อาจารย์ไม่แน่ใจว่าปีนี้ ปีนี้อาจารย์เขาจะให้รวบในส่วนที่เป็น gross lesion มาด้วยหรือเปล่าเนาะถ้าเกิดว่ามีมีรวบมาด้วยก็จะมี gross lesion อยู่สอง lesion นะครับเนาะนะครับ ก็ไปดูเอาใน lesion ในส่วนของ lecture เนาะว่าว่ามีอันไหนที่น่าสนใจนะครับ ก็ประมาณนี้ส่วน histopath นะครับ สไลด์ก็รู้สึกจะสองข้อเหมือนกันนะนะครับ ในส่วนของ histopath นะครับนะโอเคไหมครับเด็กๆ ก็ประมาณนี้ในส่วนของ integumentary นะครับ ถ้ายังมีคำถามนะครับเนาะตอนนี้พอดีเที่ยงพอดีนะครับ ถ้ายังมีคำถามก็ทิ้งไว้ในแชทได้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์เข้ามาตอบให้นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันอีกอาทิตย์หน้าอีกหนึ่งครั้งเป็น endocrine system นะครับ ร่วมกับอาจารย์เกษมเนาะที่เป็น Special Sense นะครับ เราก็จะเจอกันอีกสักครั้งหนึ่งใน เวทแพท สองเนาะโอเคครับ มีคำถามไหมครับ ถ้าไม่มีก็ไปกินข้าวได้เนาะพักได้นะครับ ขอบคุณมากครับเด็กๆ ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะ